CARS24 ศูนย์รวมรถมือ 2 ออนไลน์คว้าตัวนักแสดงสาวสุดฮอตโม อมีนานะคะเข้าร่วมสร้างสีสันภายในงาน FAST AUTO SHOW THAILAND 2022 งานมหกรรมรถยนต์มือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พร้อมเชิญชวนแฟนๆนะคะร่วมเปิดประสบการณ์การซื้อรถมือ 2 สภาพดีราคาสุดคุ้มค่า พร้อมด้วยไฮไลท์สุดปังนะคะด้วยการชมรถยนต์แบบเสมือนจริง ผ่าน VR Experience นะคะให้คุณได้เลือกซื้อรถยนต์ใช้แล้วหลากหลายรุ่นชั้นนำแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้ามือ 2 สมรรถนะดีเยี่ยม ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมาย ได้ที่บูธ CARS24 นะคะไบเทคฮอลล์102 นั่นเองค่ะ
คือจริงๆอะโมรู้จัก CARS24 มาค่อนข้างก็นานนะถือว่านานนะคะแล้วก็ ดูมาบ่อยรู้จักเขาเพราะว่าเขาเป็นรถที่แบบเป็นศูนย์รวมของรถมือสอง
อืม
ที่แบบซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจบที่เดียวเลยแล้วคือเขาซื้อง่าย แล้วก็คุณภาพดี
อืม
วันนี้อยากจะมา test drive นะคะแล้วก็มาดูรถดูโปรโมชันต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ปกติตัวเรามีการเลือกซื้อรถอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆอะโมเป็นคนที่ ไม่ได้ซีเรียสกับการที่ตัวเองจะต้องซื้อรถมือหนึ่งเสมอไปเพราะว่า ทุกวันเนี้ยรถมันก็มีแต่เสื่อมราคาลงนึกออกไหมพอมันเสื่อมราคาลงอะเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปนั่งลงทุนกับ อะไรเหล่านี้ขนาดนั้นซึ่งใน รถของ CARS24 อะเขามีรถให้เราเลือกหลายแบบ ซึ่งในแอปเขาอะถ้าเกิดมีกันนะในแอปเขาก็จะแยกประเภทไว้ให้เราเลยว่าเราต้องการรถแบบไหนงบเท่าไรมีตำหนิไหม มีประกันอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะรายละเอียดเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็เข้าไปดูเนี่ยมันเราสามารถหมุนได้360องศาเลย เสมือนว่าเราอะได้ดูรถจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็ทัก LINE ทักแชตไปได้เลยก็คือแอดมินก็คือคอยตอบแล้วก็นัดดูรถนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะง่ายใช่คือนึกออกไหมว่าเศรษฐกิจก็เนาะ
อืม
ค่าน้ำมันก็แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของรถเนี่ยถ้าเราได้รถมือสองแต่คุณภาพดี
อืม
เหมือนเราได้รถใหม่ มันก็โอเคสำหรับคนในยุคปัจจุบันนี้อะนะคะ ฝาก CARS24 ด้วยนะคะ คือจริงๆ ในแอปเนี่ยโมอยากให้ทุกคนลองโหลดแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ลองดูศึกษาข้อมูลข้างในแอปดูอะค่ะ มันดูค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็ รถแต่ละคันเนี่ยมีคุณภาพมาก รถในแอปเขาก็มีประมาณ1,400กว่าคัน เยอะมากแล้วอะกดเข้าไปดูรถทั้งหมดก็ได้ หรือว่าในส่วนของรถที่เราชอบประเภทที่เราอยากจะได้ก็ได้ค่ะ มีหมดเลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
และสำหรับใครที่พลาดโอกาสนะคะไม่ได้เข้าร่วมในงานดังกล่าวสามารถเข้าไปเลือกดูแล้วก็สั่งซื้อรถได้ที่เว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันของ CARS24 โดยสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะคะทาง App Store แล้วก็ Google Play Store หรือจะดูรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของ car24.co.th ได้เลยนะคะ